สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าที่ร้านเปิดให้เคาะนะคะ นี่ค่ะมีสุกกองหน้าร้านให้เคาะเอาไปขายกันได้นะจ๊ะวันนี้ที่ร้านเจ๊ตองลง6ล้อ1คันปิกอัพ1คัน14 ตันนะคะ ลงของมาให้ลูกค้าไปขายสงกรานต์กันนะคะ นี่ค่ะกำลังลงเลยค่ะหมอนสวยๆเลยนะจ๊ะมาเลือกมาชมกันได้นะจ๊ะร้านเจ๊ตองซอย19นะคะ
ส่วนมากจะหัก อันนี้ต้องไปขาย
ลงของเยอะมากนะคะ ช่วงนี้ ลูกค้าจะได้มีของไปขายสงกรานต์ใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะคะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ที่หัวโพสต์นะคะ ต่างจังหวัดเรามีส่งนะคะ โทรมาออเดอร์ได้นะคะ ร้านเจ๊ตองซอย19นะคะ สวยๆเลยจ้ะ
กลางตั้งไว้นี่นะ
นี่หมอนนะคะ หมอนแล้วก็กระดุมนะคะ นี่กระดุม เบอร์สวยนะคะ สวยทุกลูกค่ะ กระดุมเบอร์กลางจ้า เดี๋ยวช่วงบ่ายๆจะลงให้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าผลงานการขายของเราเป็นยังไงบ้างว่าจะเหลือราคา จะเหลือทุเรียนแค่ไหนนะคะ แต่ออเดอร์ก็มาเยอะนะคะ ตอนนี้ ถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่มาช่วยอุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ